พวกชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะมีประเพณีโดยเฉพาะพระป่า กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นของเราแล้ว นะ เพราะว่าในต่างจังหวัดหรือในชนบทอย่างนี้ สถานที่ที่จะ ประชุมกัน นะชุมนุมกัน นะในสมัยก่อนบ้านเมืองยังไม่เจริญนั้น ก็จะมีวัดเท่านั้นแหละ เป็นที่ชุมนุม ของชาวบ้าน ซึ่งห่างไกลความเจริญ ทีนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระป่าของเรา ท่านได้เดินทาง นะ มาอบรมสั่งสอนชาวบ้านที่อยู่ใน ที่ห่างไกลความเจริญนั้น จนได้รับความสงบร่มเย็นขึ้นมา สามารถที่จะทำให้ มีการอยู่ดีกินดีขึ้นมา ตาม คำสอนของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่น ท่านก็จะจาริกไปในที่ต่างๆนะ เดิมทีเดียวหมู่บ้านนั้นก็จะไม่มี ความเจริญรุ่งเรือง นะครั้นอยู่ต่อมา โดยความที่เชื่อพระสงฆ์องค์เจ้า หมู่บ้านก็ขยายตัวออกนะเกิดความสงบร่มเย็น บางแห่งบางที่ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ศิษย์สายหลวงปู่มั่นท่าน ไปธุดงค์กัน แล้วก็ไป พบเอาพวกอาเพศอาถรรพ์ต่างๆ ซึ่งชาวบ้านในละแวกนั้นเขายำเกรงกัน อ พอบางที่บางแห่งนั้นเข้าไปทำ ไร่ทำนาแล้วมันเกิดอาเพศเกิดอาถรรพ์ ก็ได้พระสงฆ์องค์เจ้านี่แหละเป็นผู้นำพา นะ ในยุคก่อนในสมัยก่อน แต่ในยุคนี้สมัยนี้บ้านเมืองเจริญถนนทุกสายเข้าไปถึงชนบทกันหมดแล้ว เราจึงไม่ได้เห็นชีวิตของพระป่าอย่างแท้จริง นะ เราเห็นแต่เพียงว่า ในพระป่านั้นจะมีวัดวาอาราม พระท่านฉันมื้อเดียวแต่ชีวิตพระป่าจริงๆนั้นท่านเข้าไปอยู่ใน ที่ลึกห่างไกลเพื่ออะไร เพื่อท่านจะได้ฝึกจิตใจของท่านให้เข้มแข็งนะให้แข็งแกร่ง ในการที่จะมีสมาธิและจะมีสมาธิ มีฌานเกิดความสงบระงับ มีพลัง จิต เมื่อมีพลังจิตมีพลังใจแล้ว ก็เอาไปพิจารณาร่างกาย พิจารณาร่างกายของคนอื่นบ้างของตัวเองบ้างนะ เอ่อ เพื่อให้เห็นความ รู้ที่แท้จริงคือว่าเราเกิดขึ้นมานี่ เอ่อ เกิดขึ้นมา เพื่ออะไร ความจริงความสัตย์อันนั้นเราเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อโตขึ้นมา เป็นหนุ่มเป็นสาวมีครอบมีครัวมีผัวมีเมีย ทำมาหากิน เอ่อ ขี้เสร็จกินเข้าไปแล้วก็ขี้ออกดาก มันก็ตายไป เท่านั้นหรือ อย่างนี้ ค้นไปค้นมาก็เห็นว่าร่างกายอันนี้นี่ มันเป็นสิ่งที่ขอยืม ยืมโลกอันนี้มา มาใช้ นะ แต่จิตใจของเรานั้นเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราจริงๆว่าร่างกายอัตภาพอันนี้ เป็นของเราจริงๆจังๆ แท้ที่จริงแล้วร่างกายนี้เหมือนกับรถยนต์ อันนี้ก็เป็นล้อ อันนี้ก็เป็นเพลา อันนี้ก็เป็นโช้คนะ ประกอบกันหลายอย่าง แต่จิตของเรานั้นมันไปหลง ว่าเป็นร่างกายของเราจริงๆ ครั้นเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานะ ก็ไม่อยากให้มันเป็น อันนี้ ซึ่งเราหลง นะ ที่เรียกว่าโมหะ นะ เป็นหญิงเป็นชายก็ตาม นี่แหละ ทีนี้พระป่ากรรมฐานท่านไป แสวงหาความวิเวกเพื่อจะได้กำลังใจอย่างนั้นมา แล้วท่านก็เอากำลังส่วนนั้น มาคลี่คลายออก ดูความจริงว่าร่างกายของเราอัตภาพของเรานะ แท้ที่จริงแล้วมันเป็นของเราจริงๆไหม อย่างนี้ ท่านจึงให้พิจารณาดูชีวิตของเราที่เกิดมาคือความเกิดนะ เรายินดีในความเกิด นะ แต่เรารังเกียจความตาย ซึ่งมันไม่ใช่ มันไม่สมดุลกัน ต้นกับปลายเนี่ย นะ เมื่อมีต้นแล้วก็ต้องมีปลาย ฉะนั้นความเกิดนี่เป็นต้น ความตายนั้นเป็นปลาย แต่อยู่ในระหว่างท่ามกลางนี่ล่ะ ระหว่างต้นกับปลายน่ะ นะ ให้เรารู้ว่าเกิดมาเป็นเช่นนี้ พระพุทธเจ้าศาสดาโลกนะ ในหนังซีรีส์พุทธเจ้าศาสดาโลกใน YouTube อะ ดูแล้วจะเกิดปัญญา พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็น เทวดาเลย ไม่ใช่เทพเจ้านะ พระพุทธองค์ก็เหมือนมนุษย์ธรรมดาธรรมดา นะ การ ห่มผ้า ห่มผ่อนก็เหมือนกัน แล้วก็การอยู่กับสังคมก็ไม่ได้เป็นผู้วิเศษ นะ ไม่ได้เป็นผู้วิเศษเลย ธรรมดาธรรมดา เวลาพุทธองค์เดินเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน จะมีตอนหนึ่งซึ่งหลายตอนมาก ก็มีจันทานคนหนึ่ง เข้ามาจะใส่บาตร นะ พุทธองค์ก็บอกท่านใส่บาตรได้ จันทานก็ไม่สามารถที่จะใส่ ก็มีพวกพราหมณ์คอยมาเยาะเย้ยว่าเนี่ย สมณะหัวโล้นนี่ มาเกลี้ยกล่อมล้างสมอง พวกจันทานพวกนี้ พุทธองค์บอกว่า พราหมณ์ สีเลือดระหว่างของจันทานนั้นกับของพราหมณ์นั้นเป็นสีเดียวกันไหม เนี่ย ลึกคม คมมาก เห็นไหม ฉะนั้นพวกเราที่เป็นมนุษย์มาแบ่งกันเอง นะแท้ที่จริงนั้นธรรมชาตินั้นไม่ได้แบ่ง ไม่ได้แบ่งแยก แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ พุทธคริสต์อิสลามก็เช่นเดียวกัน อย่างอาจารย์ไปต่างประเทศ มีคนมา ศึกษา อาจารย์บอกว่าสภาวะเป็นหนึ่งเดียวกันเท่านั้นแหละอย่างหาอากาศหายใจอยู่ตรงหน้าเราทุกคนเนี่ย นะ มี ออกซิเจน นะ ให้พวกเราหายใจกันทุกคนครั้นเวลาเราหายใจเข้าไปในร่างของพุทธนะก็ว่าเป็นพุทธแค่อากาศนั้นหายใจเข้าไปในร่างของคริสต์ก็ว่าคริสต์ แค่หายใจเข้าไปในร่างของอิสลามก็เป็นอิสลาม เนี่ย มนุษย์ทั้งหากที่มาแยกกัน อากาศที่อยู่ตรงกลางของทุกคนเนี่ย เนี่ย ทุกคนมีสิทธิ์ เนี่ยความเสมอภาคอันนั้น เห็นไหมล่ะ ฉะนั้นปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากการที่เราเป็นมนุษย์ มนุษย์คือมนุษย์ที่เป็น สังคมหมู่ นะ เมื่อมีหมู่มากก็ต้องมีความเห็นมาก นะมีความเห็นมาก ก็ไม่ได้ชนะค้าคานก็แต่ใช้กำลังก็เกิดสงครามขึ้นมาเห็นไหม แท้ที่จริงธรรมะนั้นเป็นสากลอยู่แล้ว พระพุทธองค์ที่พระพุทธองค์มาอุบัติขึ้นมาเพื่อรู้นี่ คือรู้อะไรรู้ความเป็นจริงของโลกอันนี้ เนี่ย ตลอดหกปีที่พระพุทธองค์ค้นคว้าหาความรู้อันนั้น นะ นี่เมื่อความจริงนั้นปรากฏขึ้นมาว่าเออเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วต้องแก่ แก่แล้วต้องเจ็บเจ็บแล้วต้องตายใจต่างหากที่ไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น เป็นอุปาทานนะ แล้วก็เตรียมตัวอย่างเช่นเราเจ็บไข้ได้ป่วยมาอย่างอาจารย์พูดเมื่อวานนี้ว่า เมื่อใดก็ตามที่เราเข้าไปสู่ประตูของ ห้อง ไอ ซี ยู แล้วนะ สิ่ง ที่เป็นความจริงจะปรากฏขึ้นกับใจเรา จะยึดพึ่งใครไม่ได้เลย นอกจากนอกจากตัวเราที่เตรียมฝึกเตรียมหัดกันขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้น พุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาที่เป็นสากล และเป็นของทุกๆคน แม้แต่ศาสนาก็ยังไม่ใช่ นะทำคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้นท่านไม่ให้ยึดติด อย่างครูอย่างอาจารย์อย่างนี้เหมือนกัน เราไปยึดติดตัวบุคคล อย่างเรามอบพระศาสนานี้ให้กับพระสงฆ์ นะแท้ที่จริงแล้วเราเราเป็นพุทธบริษัทสี่ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พระพุทธองค์นั้นให้พวกเรานั้นเป็นหุ้นส่วนกัน รับผิดชอบด้วยกัน แต่ขั้นมาถึงพวกเรา สองพัน กว่าปีนั้นมันกลาย ค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลง เราไปมอบความรับผิดชอบนั้นให้กับพระสงฆ์ อย่างพวกเราเคยมีคำพูดว่าชั่วช่างชีดีทั้งสงฆ์อย่างนี้ แท้ที่จริงนั้นไม่ใช่ เราต้องช่วยกันดูแลอุปถัมภ์ค้ำชู ส่งเสริมสนับสนุนผู้ที่ท่านปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม ธรรมและวินัยที่เคร่งครัด ไม่สนับสนุนพระ ที่ เป็นพระจอมปลอม เป็นพระอิเลเคขากนะอยู่ในเพศ อาศัยเพศ พวกกาฝาก พระศาสนาหากิน นะเราไม่ส่งเสริมด้วยอะไร ด้วยปัญญาของเรา โดยการพิจารณาพิจารณาดูว่า ท่านอยู่ในสมณเพศไหม เนี่ยอย่างบางทีเดินไปใน ถนนหนทางอย่างเงี้ย แล้วก็ยกขวดน้ำขึ้นมา อย่างเงี้ย ไม่ใช่ นะ ในธรรมวินัยแล้วนะ พระสงฆ์จะไปขอสิ่งของจากญาติโยมไม่ได้ จำไว้ให้ดีโยม นะ ขอไม่ได้เลย จะขอได้ต่อเมื่อเป็นญาตินะ ญาติของตัวเอง และโยมที่ปวารณา นั่นสองอย่าง แต่พวกเรามาในสมัยนี้ยุคนี้สมัยนี้ศตวรรษนี้พระสงฆ์องค์เจ้า เดินอิเล็กเขขะอยู่กลางข้างถนนหนทางแล้วก็ยกขวดน้ำเราก็ไปให้การสนับสนุนอันนั้นโดยความรู้เท่าไม่ถึงการคิดว่าสมณะ บุคคลที่โกนหัวโล้นห่มเหลืองเข้ามาแล้วแล้วเป็นพระ ความเป็นพระมันอยู่ที่ธรรมและวินัย ให้จำไว้อันนี้ฉะนั้นเราเป็นพุทธบริษัท เราจะส่งเสริมสนับสนุนอะไรล่ะ ถ้าเราไม่มีปัญญาเราสนับสนุนผู้ ไม่มี ธรรมะและวินัยให้กระทำความชั่วมากยิ่งขึ้นถ้าเราไม่มีปัญญา ฉะนั้นปัญญานี้ก็คือปัญญาที่พระพุทธองค์บอกสอนพวกเราแล้วว่า อย่าเชื่อตามๆกันมา อย่าเชื่อโดยการที่เป็นครูเป็นอาจารย์ เชื่อด้วยการที่เราลงมือปฏิพฤติปฏิบัตินะ ในกาลามสูตร นะ กาลามสูตรนั้น คือให้ลงมือปฏิบัติ จนเกิดผลขึ้นมา แล้วค่อยเชื่อ อย่างนี้แต่พวกเราท่านๆในยุคนี้สมัยนี้ สองพัน กว่าปีมาแล้วความคาดเคลื่อนเลื่อนลอยนั้นก็บังเกิดขึ้นกับพวกเรา แต่ก็ดีแล้วที่พวกเรายังพากันมาประพฤติปฏิบัติค้นคว้าหาความจริงว่าชีวิตของเราที่เกิดขึ้นมานี่เกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อแก่เพื่อเจ็บเพื่อตายเท่านั้นหรือ หรือว่าเราในช่วงที่เราจะเข้าไปถึงความเกิดแก่เจ็บตายอันนั้น เราทำประโยชน์ให้กับโลกอันนี้ทำให้กับประเทศอันนี้ทำให้กับชีวิตของเราอันนี้ มีความหมายขึ้นมานะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้หนักหน่วงทวง คนอื่นไม่ได้เป็นภาระกับคนอื่น แล้วเราดูความคิดของเราเราก็จะภูมิใจ ในความคิดที่เราเกิดมาแล้วว่าเราใช้ชีวิตของเรานั้นคุ้ม นะความที่ปิดเป็นแผลเป็นอะไรอยู่ในใจของเรา อารมณ์เหล่านั้น เราก็พยายามละ นะแล้วก็พยายามบำเพ็ญ นะแต่พวกเราส่วนมาก นะโดยส่วนมากแล้วนะ จะทำความดี นะจะทำสิ่งที่ดีๆเพื่อล้างความชั่ว เราคิดอย่างนั้น แต่คิดได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะมันไม่สามารถลบล้างกันได้หรอก กรรมก็อยู่ส่วนกรรม บุญก็อยู่ส่วนบุญ ที่เรามาทุกวันนี้นี่ เราพยายาม ละบาปแล้วก็บำเพ็ญบุญ อุปมาอุปไมยเหมือนกับรถสองคันวิ่งไล่กัน นะ มันเป็นคนละคันนะบุญกับบาปนะ มันลบกันไม่ได้ล้างกันไม่ได้ นะ มันแยกกันเหมือนกับน้ำมัน กับน้ำที่มันอยู่ในขวดเดียวกันนะ บุญกับบาปนะ ใครเป็นผู้รับล่ะใจเป็นผู้รับ รับโดยวิธีไหนมันคิดขึ้นมาเมื่อใด ความ เจ็บช้ำน้ำใจที่เป็นบาปนั้นก็เกิดขึ้นมาทันที จิตใจเกิดขึ้นมาแล้วก็เศร้าหมอง อย่างมาวันนี้ กลับไปแล้วคิดขึ้นมาเมื่อไหร่จิตใจก็ปีติปราโมทย์เนี่ย เห็นไหม ก็ความคิดที่มันเกิดขึ้นจากใจของเรานั่นแหละ ฉะนั้นจึงมีความหมายดังนี้เป็นต้น ซึ่งวันนี้ได้พูด นะ มีเยอะแยะมากมายก่ายกองเหลือเกินนะในการที่จะพูดในการที่จะบรรยายแต่วันนี้เป็นวันพระ นะ โดยปกติบ้านห้วยลาดชาวบ้านห้วยลาดอันนี้ ถึงแม้เขาจะยากจนแต่จิตใจของเขานั้น มีความบริสุทธิ์นะซื่อสัตย์ ยินดีในการที่จะคล้อยตามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งนะเขาจึงสบาย นะจิตใจเขา อิ่มเอิบในบุญถึงแม้เขาจะ อัตคัดขาดสนแต่เขารวยด้วยน้ำใจอย่างนี้เป็นต้นแต่พวกเราอยู่ในสังคมเมืองนั้น อยู่ในความวุ่นวาย นานๆถึงจะได้มีโอกาส ประสบพบเห็นสถานที่เช่นนี้เราก็รู้แล้วว่า อะไร ทำให้เราดีขึ้นจิตใจเยือกเย็นสุขุม เนี่ยเราจึงเชื่อว่าบาปมีบุญมี นะดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นต่อจากนี้ไป โดยประเพณีของวัดป่าห้วยลาดแล้วก็จะพากันไหว้พระรับศีล แล้วก็รับพรแล้วก็ไปรับประทานอาหารร่วมกันต่อไป